Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม 69 เปิดให้บริการแล้ววันนี้ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย A Place เพชรเกษม 69 โทรเลย 0819205353 หรือ 0989655964
อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม และของอร่อยอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ที่อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม 69 โทร 084-953-3434 สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อยู่กับงามและรายการ Meet and Eat นะคะ วันนี้งามอยู่ที่ปากน้ำสมุทรปราการ จะพามาทานอาหารอร่อย พร้อมดื่มด่ำบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ร้านนี้เลยค่ะ ชมชล ร้านชมชลตั้งอยู่ในสโมสรโรงเรียนนายเรือ เป็นร้านอาหารบรรยากาศสบายๆ ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตัวร้านมีทั้งโซน indoor และ outdoor ให้เลือกนั่งได้ตามความชอบ ในแม่น้ำมีเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ แล่นผ่านให้ชมกันทุกวัน โดยเฉพาะบรรยากาศตอนเย็น เหมาะสำหรับการรับประทานอาหารมื้อพิเศษกับครอบครัว หรือคนพิเศษได้บรรยากาศโรแมนติกสุดๆเลยล่ะค่ะ สำหรับเมนูอาหารของทางร้าน ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นอาหารทะเลรสชาติจัดจ้าน มีให้เลือกรับประทานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อปูผัดพริกเกลือ ห่อหมกทะเล หมึกผัดไข่เค็ม อ่อส่วนหอยนางรม ต้มยำรวมมิตร ข้าวผัดรวมมิตร ยำถั่วพูทะเล แต่ที่อยากแนะนำวันนี้ก็จะเป็นเมนู ปลากระพงสามทับ เป็นเมนูสุด create เพราะที่นี่จะจัดมา 3 อย่างในตัวเดียว คือปลากระพงทอดกระเทียม ปลากระพงนึ่งมะนาว และปลากระพงราดพริก บอกเลยว่า 3 รสชาติในตัวเดียวเลยล่ะค่ะ เนื้อปูผัดพริกขี้หนูสวน เป็นเมนูขายดีของทางร้าน ขายวันต่อวัน หมดก็คือหมด โดยจะนำปูสดๆที่นำเข้าทุกวัน นำมาผัดให้รสจัดแต่กลมกล่อม ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ บอกได้คำเดียวว่าอร่อยจนหยุดไม่ได้แน่นอนค่ะ เต้าหู้ทองคำ ของหวานที่สุดอร่อยเหมาะแก่การทานปิดท้ายมื้ออาหาร โดยเต้าหู้ที่นำมาใช้จะใช้เต้าหู้ญี่ปุ่น แล้วทางเชฟจะนำไปทอด และนำมาคลุกกับมะพร้าวและอัลมอนด์ เมนูนี้อยากให้ทุกคนได้ลองทานจริงๆค่ะ ร้านชมชล เปิดขายทุกวัน เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกา จะปิดเฉพาะวันพุธของสัปดาห์ที่ 2 และ 3 ของทุกเดือน สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 063-596-5941 อย่าลืมนะคะ นึกถึงร้านอาหารแสนอร่อยและหลากหลาย พร้อมดื่มด่ำบรรยากาศสบายๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา ต้องร้านชมชล รับรองอร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm ค่ะ